ต่อกันที่ปนัดดาสตอรี่นะคะ วันนี้ยังอยู่ที่งาน THAIFEX Anuga Asia สองพันยี่สิบ นะคะ ซึ่งงานนี้ก็จัดขึ้นภายใต้คอนเซปต์ The Hybrid Edition ค่ะ การแสดงสินค้าอาหารเครื่องดื่มต่างๆ ที่ต้องบอกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ๆ ทางด้านอาหารด้วยนะคะ วันนี้จะพาไปดูบูธไหนบ้างไปติดตามจากคุณอุ๋ยปนัดดากันเลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ มาติดตามปนัดดาสตอรี่ค้าและเครื่องดื่มระดับโลกที่จัดขึ้นในประเทศไทยค่ะ ในงาน THAIFEX Anuga Asia สองพันยี่สิบ นะคะ ภายใต้ The Hybrid Edition ที่ผสมผสานการจัดงานในศูนย์แสดงสินค้า และการแสดงสินค้าเสมือนจริง เพื่อเจรจาออนไลน์ค่ะ สำหรับงานแสดงสินค้าอาหารและเครื่องดื่มที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกในงาน THAIFEX Anuga World of Food Asia สองพันยี่สิบ ณ ศูนย์แสดงสินค้าเมืองทองธานี ซึ่งปีนี้บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือว่า ซี พี เอฟ โชว์โฉมใหม่ สาม กลุ่มผลิตภัณฑ์อาหาร ภายใต้แนวคิด Food for Tomorrow ที่นำมาจัดแสดงภายในงาน ที่ตอบโจทย์ความต้องการและพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของผู้บริโภคในหลายมิติ ประกอบด้วย หนึ่ง กลุ่ม Innovation and Wellness Food and Beverage ซึ่งเป็นนวัตกรรมและการวิจัยพัฒนาตลอดห่วงโซ่การผลิตอาหารที่มีชีวาพอกซึ่งคว้ารางวัลชนะเลิศสุดยอดสินค้านวัตกรรมระดับโลก จากงาน THAIFEX Anuga Asia สองพันยี่สิบ เป็นเนื้อหมูนวัตกรรมที่มีโอเมก้า สาม มากกว่าเนื้อหมูปกติ สองจุดห้า เท่า ต่อด้วยกลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ แบรนด์ Inno Wellness และผลิตภัณฑ์ Chicken Lip มิติใหม่ของนวัตกรรมการผลิตเนื้อไก่แบบ Special Cut ที่สร้างประสบการณ์ใหม่ในการกินเนื้อไก่ สอง กลุ่ม Ready to Eat Food อาหารพร้อมทานหลากหลายทั้งเมนูไก่ เกี๊ยวกุ้ง สปาเกตตี้ เมนูข้าวแกงหรือ snack food และเมนูเพื่อสุขภาพ High Fiber Low Calories ง่ายต่อการอุ่นพร้อมทาน และมั่นใจได้ในเรื่องของการผลิตที่ปลอดภัย ปลอดเชื้อ เพราะอาหารทั้งหมดปรุงและแพ็คจากโรงงานที่ได้มาตรฐานระดับโลก สาม กลุ่ม Fresh Destination Meat ซึ่งโปรตีนเนื้อสัตว์ยังคงเป็นวัตถุดิบหลักในเมนูอาหารของประชากรโลกในยุค New Normal ทำให้การเลือกเนื้อสัตว์เพื่อการบริโภคจะมีความพิถีพิถันมากขึ้นในเรื่องมาตรฐานการผลิต ความปลอดภัย ปลอดเชื้อ ความสดใหม่ของเนื้อไก่ เนื้อหมู กุ้ง ไข่ปลา และเนื้อวัวที่มีคุณภาพ เพราะว่าวิถีการบริโภคในวันนี้ที่เปลี่ยนไปนะคะ ผู้บริโภคนั้นมิได้เน้นย้ำในเรื่องของความปลอดภัย คุณภาพของอาหารหรือว่ารสชาติเท่านั้นนะคะ แต่ยังคำนึงถึงแหล่งที่มากระบวนการผลิตและการจัดส่งถึงมือผู้บริโภค เพื่อให้ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุดค่ะ เพื่อผู้บริโภคและเพื่อโลกอย่างยั่งยืน คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามปนัดดาสตอรี่ได้ใหม่ ทางสถานีข่าว ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก และสามารถชมย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel โดยพิมพ์คำว่า ที เอ็น เอ็น Thailand อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้อุ๋ยต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ